สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร และแฟนๆกันทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาตามวันเกิดของตัวท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในวันไหน ซึ่งแม่หมอก็ได้อัปเดตเป็นคลิปวิดีโอ ลงในช่องของแม่หมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอฝากช่องของแม่หมอด้วยเนาะ หากท่านใด เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคำพยากรณ์คำทำนายเป็นครั้งแรก ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายใหม่ๆ แต่ละช่วงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมดวง สิ่งที่ควรระมัดระวัง จากช่องของแม่หมอด้วยนะคะ และถ้าหากท่านใดเนาะ ชื่นชอบในการดูดวง การเช็คดวงชะตา เป็นรายเดือนนั้น ก็สามารถที่จะมาเช็คดวงชะตาแบบฟรี ในช่องของแม่หมอ ในแต่ละเดือนได้นะคะ เพราะว่าจะมีคลิปอัปเดตลงให้แฟนๆ ในแต่ละเดือนค่ะ และในการพยากรณ์ดวงชะตานั้น แม่หมอก็จะอิงใส่โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ไม่ว่าการโคจรของดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้านั้น จะส่งผลต่อโชคชะตาวาสนา ต่อชีวิตของตัวท่านอย่างไร ท่านก็สามารถที่จะเช็คดวงชะตา ไม่ว่าจะมีสิ่งที่ดี หรือไม่ดีอย่างไรนั้น ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟัง อาจจะรับชมรับฟัง เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตได้ หรือว่าจะรับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคนเรานั้น จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ส่วนชีวิตจริงของคนเรานั้น จะขึ้นอยู่กับบุญและกรรม และก็การกระทำของตัวเราเอง เช่นในวันนี้ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย ก็จงขยัน และก็มุ่งมานะอดทน ลงมือทำสิ่งที่สอดคล้อง ซึ่งจะนำตัวเองไปสู่ความร่ำรวย ในอนาคตนั่นเองนะคะ และไม่ว่าท่านจะเกิดในวันใด เดือนใด ปีใดก็ตามเนาะ แม่หมอเชื่อสุดใจนะคะ ถ้าหากตัวของท่านนั้น ขยัน มุ่งมั่น และก็อดทน ท่านก็ไม่มีวันอดตายนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวท่านคาดหวังเอาไว้นั้น มันก็จะประสบผลสำเร็จ ไม่ยากเกินฝันเอาไว้อย่างแน่นอนเนาะ ก็เอาล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ ถ้าหากท่านใดเนาะ อยากจะเปิดรับพลังงานดีๆจากแม่หมอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้ทุกท่านนั้น จงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าคือคนโชคดี และถ้าหากท่านใดพิมพ์แล้ว ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เหตุเพราะว่าการคิดดี พูดดี พิมพ์แต่สิ่งดีๆออกไปนั้น มันจะทำให้ตัวของท่านนั้น ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่เงินแต่ทอง ดึงดูดแต่โชคแต่ลาภ ให้เข้าหาตัวท่านนั่นเองนะคะ คำทำนายโชคชะตาตามช่วงอายุของท่านที่เกิดในวันศุกร์ได้แบ่งออกเป็น3ช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และก็ช่วงปลายของชีวิต ซึ่งคนเกิดในวันศุกร์นั้น คำทำนายได้ทำนายเอาไว้ว่า จะลำบากในช่วงวัยเด็ก พอในช่วงวัยกลางคนนั้น หรือว่าในช่วงวัยรุ่น ก็จะกินจะเที่ยว พลอยทำให้ไม่มีเงินเก็บ ในด้านของการงาน คนเกิดวันศุกร์ ถือว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง และทำอะไรก็ออกมาได้ดี สำหรับรายละเอียดแต่ละช่วงอายุนั้น ได้ทำนายเอาไว้ว่า ในช่วงอายุ 15-18 ปี เป็นช่วงชีวิตสดใส โชคชะตาดี ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในช่วงนี้ แถมจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้รับเป็นสินทรัพย์ เงินทองของมีค่า การงานก็เจริญรุ่งเรือง ในช่วงอายุ 19-21 ปี เป็นช่วงหาประสบการณ์ และลองใช้ชีวิต ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะให้ดูแลสุขภาพสักนิดหน่อย ควรผูกมิตร สร้างสายสัมพันธ์ ไว้กับคนอื่นจะเป็นการดีมาก ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น หามาได้แล้ว ควรบริหารให้ดี อย่าได้ประมาทเป็นเด็ดขาด เพราะชะตาชีวิตของคนเรานั้น มีขึ้นย่อมมีลงเสมอ ในช่วงอายุ 22-23 ปี ในช่วงนี้เป็นช่วงอายุการทำงานหนัก ค่อนข้างดูแลสุขภาพหน่อย จะเป็นการดี แต่ช่วงนี้ก็ถือว่ายังจะมีเกณฑ์มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆบ้าง ในด้านของความรักนั้น อาจจะมีเข้ามา แต่อาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัว งานที่ทำนั้นควรใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ในช่วงอายุ 23-25 ปี ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เจอรักแท้ ที่ชะตาตรงกัน ชะตาชีวิต ในช่วงวัยกลางคนนี้ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ดูเหมือนมีอุปสรรคขัดขวาง ในช่วงเริ่มแรกเท่านั้น เพราะคนที่เกิดในวันศุกร์ก็อาจจะมีเคราะห์ จะมีน้อยจะมีมากนั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน เคยสร้างเอาไว้ เป็นตัวถ่วงรั้ง ให้ตัวของท่านนั้น อาจจะมีคนเข้ามากลั่นแกล้ง ทำให้การงานล่าช้า ทางที่ดีนั้นควรหมั่นทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆ แล้วภายหลังชีวิตจะเริ่มดีขึ้น สิ่งที่เสียหายไปนั้น ก็อาจจะได้กลับคืนมา และจะได้โอกาสสนับสนุน ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสร้างตัวให้ดีขึ้นและมั่นคง และก็ช่วงนี้เริ่มจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ถือว่าเป็นคนที่สามารถสร้างตัวได้เร็วพอสมควร ดวงจะดีเป็นอย่างยิ่ง และก็ยิ่งช่วงยาวไปจนถึงอายุ 26 ถึง 27 ปีเลยทีเดียว และในช่วงนี้มีเกณฑ์ความรัก จะมีความรักที่ดีๆเข้ามา และก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานอีกด้วย ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ชีวิตครอบครัวนั้น ก็จะมีความสุข และอาจจะมีข่าวดี จะได้ทายาทสมใจ และก็ถือว่าเป็นช่วงอ่างเงินอ่างทอง จะเพิ่มพูนมากขึ้น เพราะความสามารถของตัวเองเป็นหลัก แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ตัวของท่านนั้น จะรวยสักเพียงใด จะดวงดีขนาดไหน แต่ก็ไม่ควรทำตัวโอ้อวด เพราะอาจมีเคราะห์ได้ เพราะอาจจะเกิดจากผู้ไม่หวังดีนั้น อาจจะมีความอิจฉาริษยา ทำให้ตัวท่านเดือดร้อนในภายหลังได้ และก็ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ชีวิตจะสดใส การเงินของตัวท่านนั้น จะเริ่มรุ่งเรือง ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางไปหมด แต่ในช่วงอายุ 29-33 ปีนั้น จะมีเคราะห์ จะเสียทรัพย์สิน เพราะลูกน้องในสายงานเดียวกันก็เป็นได้ จงอย่าประมาท อย่าทำตัวโอหัง เพราะศัตรูในสายงานเดียวกัน อาจจะจ้องรอโอกาส เล่นงานตัวท่านอยู่ก็เป็นได้ ดีสุดในช่วงนี้ ไม่ควรทำตัวโอ้อวด หรือเพลิดเพลินจนเกินไป ควรหาเวลาไปสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อลดกรรมหนัก ให้กลายเป็นกรรมเบาได้ แต่ในด้านของการงาน ก็ถือว่ายังดีอยู่ ไม่ได้เสียหายอะไร ในช่วงอายุ 34-36 ปีนั้น ให้ระวังเรื่องของการผิดใจคู่ครอง ค่อยๆพูดค่อยๆจา เพราะว่าในช่วงนี้นั้นชะตากรรมของท่านอาจจะเกิดมีการผิดใจ เพราะความใจร้อนชะตากรรมของครอบครัวอ่อนก็ว่าได้ และในช่วงอายุ 37-44 ปีนั้น ช่วงนี้ชะตาชีวิตจะฟื้นฟูดีขึ้นอีกครั้ง หน้าที่การงานนั้นจะก้าวหน้าขึ้นดีกว่าเดิม และอาจจะมีลูกน้องเพื่อนร่วมงานที่ดีกว่าเก่ากว่าเดิม และไม่ว่าชะตากรรมจะดีเพียงใด ก็อย่าได้ประมาทในเรื่องของคำพูดคำจา และควรผูกมิตร ไม่ควรสร้างศัตรู ในช่วงอายุ 45-46 ปีนั้นชะตายังดีอยู่ แต่ให้ระวังผู้ประสงค์ร้าย ในช่วงอายุ 47-50 ปีนั้น เป็นช่วงชะตาชีวิตจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ท่านสร้างเอาไว้ ท่านจะได้พบกับท่านผู้ใหญ่ที่มีอำนาจวาสนา ท่านผู้นี้จะเข้ามาทำให้หน้าที่การงานของตัวท่านนั้น จะเจริญมากขึ้นอีกหนึ่งระดับ และมีเกณฑ์จะได้โชคลาภ จะได้อสังหาริมทรัพย์อีกด้วย และหากท่านใดยังโสด ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะมีคนที่ถูกใจเข้ามา และก็จะกลายเป็นคู่ครองก็อาจจะเป็นได้ ชีวิตบั้นปลายนั้นใช่ว่าจะมีความสุขสบายเสมอไป ท่านอย่าได้ประมาท เพราะพลาดทั้งทีเดียวอาจทำให้ตัวของท่านหมดตัวได้ เพราะฉะนั้นควรเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางและระมัดระวังในการใช้ชีวิต ช่วงปลายของชีวิตนั้นไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ งานเล็กๆน้อยๆ ควรต้องลงมือทำเองอย่างละเอียด เพื่อป้องกันความผิดพลาด และในช่วงอายุ 51-52 ปีนั้น เป็นช่วงอายุสมบูรณ์พูนพร้อมไปซะทุกด้าน มีทั้งงาน ทั้งทรัพย์สมบัติเงินทอง และลูกน้อง และการที่จะได้การสนับสนุนจากผู้มีอำนาจวาสนามากขึ้น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ก็คือการขัดผลประโยชน์ เศษเงินเล็กๆน้อยๆ ถ้ายอมได้ ก็ควรยอมให้ไป และในช่วงอายุ 53-54 ปีนั้น ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของการเสียทรัพย์สิน เสียผลประโยชน์ อาจจะทำให้อีกฝ่ายนั้น แค้นมากก็เป็นได้ และในช่วงอายุ 55-62 ปี ในช่วงนี้ ดวงดีไม่มีอะไรติดขัด เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่สิ่งที่ควรระวังนั้น ก็คือเคราะห์จากการเดินทาง และควรระวังเอาไว้ คนในบ้านนั้น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ ไม่ควรใช้อารมณ์จนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดเสียผลประโยชน์ตามมาได้ และก็ยังมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภนั้นจากการเสี่ยงโชคอยู่บ่อยๆอีกด้วย ในช่วงอายุ 63-65 ปีนั้น เป็นช่วงชะตาสดใส หน้าที่การงานจะขยายใหญ่โตมากขึ้น ทำให้มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนมากขึ้นอีกด้วย ช่วงนี้มีเกณฑ์จะเดินทางไกล ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ และในช่วงอายุ 66-67 ปีนั้น เป็นช่วงชะตาชีวิต ควรให้ระวัง เคราะห์จากความร้อน ส่วนการงานนั้น ให้ระวังผู้ไม่ประสงค์ดี จะหาโอกาสใส่ร้าย ทำให้หน้าที่การงานของตัวท่านนั้น เสียหายหนัก และก็ต้องระวัง อย่าให้มีเรื่องคดีความ เพราะเสี่ยงที่จะแพ้ได้ง่าย สิ่งที่จะทำให้เจ้าชะตานั้น จะมีชะตาที่แข็งแกร่ง และแคล้วคลาดปลอดภัย คือการทำบุญ ทำทาน จำศีลภาวนา จะทำให้เจ้าชะตานั้น จะมีดวงที่แข็ง จะแคล้วคลาดปลอดภัย เช่นการทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา หรือสร้างสังฆทาน หล่อพระพุทธรูป จะช่วยให้ชะตาแข็งแกร่งมากขึ้น และในช่วงอายุ 68-70 ปีนั้น เป็นช่วงพ้นเคราะห์กรรม หน้าที่การงานต่างๆ กำลังไปได้ดี เรื่องทรัพย์ก็ถือว่าดี จะมีผู้ใหญ่สนับสนุน ให้ความช่วยเหลือ และในช่วงอายุ 70 ปีขึ้นไปแล้ว เป็นช่วงที่จะวางมือจากหน้าที่การงาน จะให้ลูกหลานสืบทอดกิจการการงาน และในช่วง 71-75 ปีนั้น ถือว่าดวงชะตาดีใช้ได้ ส่วนหน้าที่การงาน ก็ถือว่าวางมือให้ลูกหลานทำต่อแล้ว อาจมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี โดยคำทำนายที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ไม่ใช่คำทำนายเฉพาะเจาะจง เป็นคำทำนายโดยรวม ท่านก็สามารถที่จะรับชมรับฟัง เพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ เพราะชะตากรรมของคนเรานั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในชีวิต ส่วนชีวิตจริงจะขึ้นอยู่กับบุญและกรรม และก็การกระทำของตัวเราเอง เช่นในวันนี้เราทำดี เราก็ย่อมจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน มาถึงตรงนี้ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดอำนวยชัยให้ท่านผู้ฟังนั้น จงแคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความสมหวัง มีแต่ความมั่งคั่ง สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด